1 2 3
สวัสดีครับ ผมคิกคิกนะครับ วันนี้ ผม ก็ทำคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปเพื่อแสดงความยินดีกับวง Room 39 นะครับ ที่เขาครบรอบ 1 ปีในการอัปโหลด คลิป YouTube ของเขานะครับ หลังจากที่ผมได้ฟังเพลงหน๊วงแล้วผมก็รู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ มีท่อนหนึ่งที่ผมพยายามร้องเท่าไหร่ก็ยังร้องไม่ได้ ผมก็เลย แต่งเนื้อเพลงนี้ขึ้นมาแทนความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังท่อน มันจะขึ้นสวรรค์ของเขานะครับ ผมก็มีเพลงนี้มาฝาก พี่ๆวง Room 39 ครับ จาก น้องคิกคิก ราม 39 ครับ
Shake it down, let me down. Looking good, looking good. Good morning, teacher. Thank you, sit down. ทุกครั้งที่ฉันได้ฟังเพลงนี้ไม่ว่าเมื่อไรฉันก็ยังงงๆและไม่เข้าใจในเนื้อเพลงก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนฉันไม่เข้าใจไอ้ท่อนนี้ ต้องคอยมาแก้ซ้ำว่าเขานั้นร้องยังไง
ร้องยังไงร้องยังไงร้องยังไง
จะแก้กี่ครั้งก็ยังไม่เนียนเท่าไร มันจึงเป็นเพลงรักที่ฟังแล้วไม่สุดฟังแล้วทุกข์เพราะมันฟังไม่ทันเป็นเพลงรักที่ฟังแล้วมันดันไม่เข้าใจ
และเธอเอาไปร้องจีบสาวได้ยังไง
จึงเป็นเพลงรักที่มาพร้อมความคลุกคลักเป็นเพลงรักที่ยังฟังไม่ได้ชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางๆว่าจริงๆท่อนนั้นร้องยังไง ฉันไม่รู้ ว่าเนื้อท่อนนั้นร้องยังไง และไม่รู้ต้องฟังกี่ครั
ทำไม้โง่อย่างนี
ง มันจึงจะ
้
เข้าใจ มันจึงเป็นเพลงรักที่ฟังแล้วไม่สุดฟังแล้วทุกข์เพราะมันฟังไม่ทันเป็นเพลงรักที่ฟังแล้วมันดันไม่เข้าใจ
พอฟังแล้วมันหิวปลาเก๋าทอดน้ำปลา
จึงเป็นเพลงรักที่มาพร้อมความคลุกคลักเป็นเพลงรักที่ยังฟังไม่ได้ชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลาง มันจึงเป็นเพลงรักที่ฟังแล้วไม่สุดฟังแล้วทุกข์เพราะมันฟังไม่ทันเป็นเพลงรักที่ฟังแล้วมันดันไม่เข้าใจ
โง่จริงๆ
จึงเป็นเพลงรักที่มาพร้อมความครุกครักเป็นเพลงรักที่ยังฟังไม่ได้ชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางๆได้แต่ร้องเพลงมัวไปแค่คนเดียวก็ยังไม่รู้ว่าจะร้องได้วันไหน มัวทั้งปี